สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็ยังอยู่ในเกมของ Summoners War Sky Arena นะ วันนี้เนี่ยผมก็จะทำการมา Review monster อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีอยู่ในส่วนของ Sky Fever นะครับ ที่เพื่อนๆสามารถเลือกนำมาใช้ได้เป็น monster 5 ดาวแท้นะครับ นั่นก็คือตัวของโทเทมไฟนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวในส่วนลำดับแรกเลยเรามาดูในเรื่องของ skill กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เก่งนะเพื่อนนะ สารพัดประโยชน์มากๆฮะ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่1นะครับ skill ที่1จะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งครั้งแล้วก็จะทำการ heal เลือด 15% ให้กับพรรคพวกที่มีเลือดต่ำที่สุดนะครับเนี่ย ตีเห็นไหมแล้วก็มันจะ heal นะครับ แล้วก็ skill ที่2นี้นะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูแบบหมู่นะแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะลบ buff ฟ้าออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยั่วยุศัตรู1 turn นะ นี่มัน skill หมู่ฮะลบ buff หมู่แล้วก็ยั่วยุ1 turn นะครับแล้วก็ส่วน passive skill นะจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา2 turn ก็คือพิษนะครับพิษ2 turn เมื่อโจมตีศัตรูใน turn ของตนนะสมมติเราตี skill 1เนี่ยเราก็จะไปแปะพิษเข้า2 turn นะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหาย2 turn แก่ศัตรูเป้าหมายก็คือ ถ้าเกิดฝั่งศัตรูเนี่ยตีเรานะก็จะติดพิษ2 turn เช่นกันนะฮะเนี่ยจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องแก่ศัตรูเป้าหมาย2 turn หากตนถูกโจมตีนะ ประมาณนี้นะครับก็ส่วนเสาเนี่ยนะเสาโทเทมเพื่อนๆเห็นไหมที่มันอยู่ข้างๆที่มันอยู่ข้างๆเจ้าตัวโทเทมนี่แหละนะเสานี้เนี่ยจะได้มาจากการที่เราโจมตีศัตรู1ครั้งก็จะได้เสา1อันนะแล้วก็ถ้าเกิดเราถูกศัตรูโจมตี เราก็จะได้เสาอีก1อันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อสะสมครบ3เสานะเราจะสามารถใช้ skill หมู่ได้นะครับนะโดยจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวนะเพื่อปลด buff ฟ้าออกทั้งหมดนะแล้วก็ลดเลือดลง 5% ต่อเอฟเฟกต์ลดพลังแต่ละอันก็คือยิ่งมี buff แดงเยอะมากๆก็จะลดเยอะนะครับก็คือ 5% ต่อ buff แดง1อันนั่นเองแล้วก็ในกรณีที่เป็นบอสเนี่ยจะถูกลด HP สูงสุดที่ 10% เท่านั้นนะครับนะเป็น skill หมู่นะ นี่ เห็นไหมครับประมาณนี้นะ skill 1ครับ skill 1ก็ตี heal ได้ skill 2ลบ buff หมู่แล้วก็โยยุ1 turn นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเสาเต็มขึ้นมาก็จะเป็น skill 4นะก็ลบ buff หมู่นะฮะนี่ลบ buff หมู่แล้วก็ จะ ลดเลือดตาม buff แดงยิ่งมี buff แดงเยอะก็จะลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วน rune ตัวอย่างก็ แนะนำใส่เป็น EX นะครับนี่เลยนะ rune ตัวอย่างที่ผมใส่ไว้เป็น EX โต้กลับนะ246เป็นตัวของ speed ฮะ rune ยังไม่เสริมเลยไปเสริมด้วยนะครับเพื่อนๆนะ speed ฮะ HP แล้วก็ HP นะครับประมาณนี้นะ ก็เลือดบวกหลัง 26,000นะ speed 160 กว่าเองนะครับแม่นยำให้เยอะๆนะผมทำแม่นยำได้แค่70นะครับแล้วก็มีแฟกขวาผมใส่ heal skill 1กับแม่นยำ skill 2อีกนิดหน่อยนะ แล้วก็แฟกซ้ายกันธาตุน้ำนะครับนะกลัว monster ธาตุน้ำมาตีก็เลยลด damage ธาตุน้ำไปนะครับ ที่เอาไปใช้งานได้บ่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นหอนะครับเพื่อนๆงงว่า monster ตัวนี้เราจะดูว่าจะใช้งานที่ไหนบ้างหลักๆเพื่อนๆกดมาที่หน้า monster ก่อนตรงนี้นะ แล้วก็กดที่ข้อมูล monster นะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยเราจะได้ดูว่านิยมใช้ในที่ไหนเนี่ยทีมตั้งรับ arena นะเนี่ยเขาใช้เป็นวาไฟเนี่ยวาไฟยักษ์แล้วก็มีเทมไฟมาเป็นทีมตั้งรับนะครับ ทีมตีก็มีเหมือนกันนะทีมตีเนี่ยทีมตีพิษนะครับเนี่ยใช้ตัวของอีฟิตมืดนะอีฟิตมืดแล้วก็ โทเทมไฟนะครับ แล้วก็ทีมพิษแล้วก็ใช้กริมมืดมาทำให้พิษแรงขึ้นด้วยนะครับเนี่ยเป็นทีมพิษก็มีนะ มีหลากหลายฮะทีมตั้งรับก็มีนะตั้งรับใน Siegewar นะข้ามพิภพนะครับ นะ ก็โอ้ยไม่ใช่ Siegewar นี้เกี่ยวข้ามพิภพนี่คือ Siegewar ตรงนี้สงครามยึดครองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้ในตัวของหอนะครับเพื่อนนะ ที่เขานิยมใช้ก็คือหอมากกว่าครับเนี่ย หอคอยสู่สวรรค์ชั้น 60 นะก็จะเป็นทีมธรรมดาครับเป็นตัวของผัวนะ แล้วก็มีตัวของเทมไฟนะครับเทมไฟนี่คือมันจะเด่นด้านการไต่หอนะเพื่อนนะ จะช่วยเพื่อนๆในการไต่หอได้ดีเลยนะครับนี่ เนี่ยหลักๆก็จะเป็นมอนหาง่ายครับผัวเทมนะ เทมไฟเทมลมนะคาวเกิลมาเกาะแตกมาลบ buff แล้วก็อีฟิตนะคอย heal คอย stun นะครับหลักๆก็ประมาณนี้เห็นไหมก็จะวนๆกันแค่นี้นะครับ นี่เห็นไหมส่วนใหญ่จะใช้ในการไต่หอซะมากกว่าหอ Hell ก็ได้นะหอ Hell ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีลดเลือดบอส 10% ถือว่าเยอะเลยนะเห็นไหม Hell ก็ยังมีนะ Hell 1 Hell 2 Hell 3นะครับ ประมาณนี้นะสถิติการใส่ rune ก็อาจจะเป็น EX View EX โตกลับประมาณนี้นะที่เขาใส่กันนะ เดี๋ยวเรามาดู ที่เอาไปใช้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ไต่หอนะอ้าวหาหอยังไต่ไม่เสร็จด้วย <laughs> เดี๋ยวผมไต่สักชั้นหนึ่งให้ดูแล้วกันนะเอาชั้นนี้ก็ได้ฮะ เอาเป็น ข้อมูลกลยุทธ์ไม่ลอกได้นะ เมื่อกี้ทีมง่ายๆอันไหนอันนี้เป็นทีมศาสตร์หมดเลยนะ อันนี้ละกันฮะนี่ก๊อปปี้คัดลอกเด็กนี้นะ อันไหนผมไม่มีอันนี้เอาออกแล้วกันเป็นทีมพิษเนาะลองเป็นทีมพิษดูนะครับ พิษมันใช้กริมไฟผมหากริมไฟใส่ไปหรือยังเมื่อกี้ กริมไฟสักตัวหนึ่งนะ แล้วก็ กริมมืดไหมใส่หากริมมืดมาใส่ก่อนนะ กริมมืดก็แปะพิษได้นะครับ นี่ไปลองดูนะ นี่เป็นทีมพิษหมดเลยฮะเดี๋ยวลองเล่นดู นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นทีมประมาณทีมพิษนะเอาไว้ไต่หอตีซีอะไรประมาณนี้นะครับไปถึงก็ skill หมู่ไปนะเนี่ยแปะพิษนะ เล่นมือก็ได้ครับเล่นมือก็ได้ แล้วแต่เล่นมือมันก็จะดีกว่า อันนี้ speed ผมออกมั่วนะ speed ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมันดูเดี๋ยวมันตายหมดเลยนะ ตีธรรมดา ให้มันเข้า turn นะครับอย่าไปลดเกรดเยอะเนี่ยจะตายแล้วปะ เนี่ยเห็นปะ พิษมันจะแรงขึ้นนะครับถ้าเกิดมีกิมไฟนะพิษมันจะแรงมากๆเลยนะครับ แปะอีกสักทีนี่เห็นไหม เพื่อนดูเลือดมันลดนะเนี่ยตายหมดเลยนะ หลักๆก็จะเป็นทีมพิษอะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมือใหม่อยากไต่หอเก่งๆก็ใช้ตัวนี้ได้นะ เทมไฟมันช่วยในการแปะพิษได้นะครับ ก็สตาร์ทไปฮะ ไม่ต้องลดเกรดนะครับลดเกรดมันยิ่งนานนะ ลดเกรดมันจะทำให้แบบยิ่งนานขึ้นนะครับ เพราะเราอยากให้มันเข้า turn นะจะได้ติดพิษตายไปเลย อันนี้ใน skill นี้ถ้าเกิดมี buff แดงเยอะเพื่อนสังเกตนะ skill 4เนี่ยถ้าเกิด buff แดงเขาเยอะเนี่ยจะลดเลือดได้เยอะมากคอยดูนะ นี่เห็นไหมเกือบหมดแล้วนะเพื่อนเห็นปะมันจะลดเลือด 5% ต่อ buff แดง1อันนะครับนะ เดี๋ยวก็ตีไปเรื่อยๆให้มันเข้า turn นะ เข้า turn ก็ตายเองฮะ อย่าไปเอาตัวลดเกรดมาเยอะนะครับเดี๋ยวมันไม่ได้เข้า turn นะ ก็แปะไปเลยฮะแปะพิษฮะ นี่ก็ยั่วยุฮะแล้วก็แปะพิษด้วยนะ ได้ X ก็ตีไปฮะอันนี้ก็แปะพิษฮะ แล้วก็ stun ไปฮะ นี่อย่าไปลดเกรดนะอีฟิตมันลดเกรดได้นะครับ ก็แปะพิษไปต่อฮะ ก็รอมันเข้า turn ธรรมดาไม่มีอะไร รอมันเข้า turn เข้า turn ก็จะตายหมดแล้วเพื่อนเห็นปะ เดี๋ยวเราลองใช้เทม skill 4นะ เนี่ยมันจะตายเลย ปึ๊บโอ้โหเกือบตายฮะ เข้า turn ก็ตายหมดแล้วนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับหลักๆก็จะเอาไปใช้ไต่หอเด่นๆนะ เทมไฟครับไต่หอ ได้นะครับเพื่อนอยากได้มอนพิษที่โหดๆเอาไว้ไต่หอก็เทมไฟตอบโจทย์นะเรื่องนี้นะครับถ้าใน Siegewar RTA นี่ไม่ค่อยมีนะ Siegewar อาจจะมีทีมตีบางทีมครับแต่ RTA นี่หายากมากเลยเดี๋ยวผมลองหาให้นะครับ น่าจะยากครับลองหาดูนะ ดูแรงเยอะๆหน่อยนะเห็นไหมเพื่อนๆดูเวลาเนี่ยเห็นไหมมันค่อนข้างจะห่างกันนะเพราะไม่มีคนเล่นนะ ทีมอะไรเนี่ย ทีมเทมไฟอะไรก็ไม่รู้นะมันเล่นยากครับ เอานี่ทีมพิษนะเดี๋ยวลองดูนะเทมไฟไปกับทีมพิษนะฝั่งซ้ายมือนะ ลองดู replay มีตัวอย่างแล้วก็แบนโนบาระทิ้งเพื่อนสังเกตไหมพีแบนเนี่ยก็แบนโนบาระออกไปเพราะว่าโนบาระมัน สร้างความเสียหายได้นะครับถ้าเกิดมันติด buff แดงนะมันจะสร้างความเสียหายใส่เพื่อนๆทั้งทีมได้เลยครับก็ต้องแบนริวออกนะเราสู้ริวไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเร็วกว่ามันออกก่อนนะแต่ว่าเขาน่าจะฆ่าเราไม่ได้แน่เลย เขาได้เอ็กฮะน่าจะแทงกระเป๋าตายไปเลยนะไม่ครับเปลี่ยนเป็นแทงตรงนี้เหรอ แปลกๆฮะ เขาได้เอ็กฮะ เอาฮะนี่ก็ลบ buff ฮะ slow แบบพี่ฮะ ยิงฮะปรืดโอ้โหตายไปแล้วตัวหนึ่ง เนี่ยมันจะโดนแฮกไฟนะ buff แดงเยอะตอนเข้า turn มันจะทำให้ลดเลือดลดเยอะด้วยนะครับ ตัวของ passive ของแฮกไฟนะ อันนี้ชนะด้วย passive ของแฮกไฟด้วยนะครับนะ ให้ว่า passive ของแฮกไฟเป็นหลักเลยในแมตช์นี้นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะเพื่อนสังเกตเห็นได้ว่าคนเล่นน้อยก็ ranking ไม่ค่อยสูงมากนะครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ เทมไฟนะครับใน RTA นะส่วนใหญ่จะเอาไปใช้ content ที่ตีกับ bot ซะมากกว่านะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่เพื่อนๆคนไหนที่ อยากได้เทมไฟก็ตอนนี้มีให้เลือกนะเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนอยากได้เทมไฟตัวนี้เนี่ยก็มีให้เลือกนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะ Fever นะครับนะนี่นะกิจกรรมเนี่ยครับเนี่ยเลือกได้นะครับนะ มันมีให้เลือกนะครับเดี๋ยวเลื่อนลงมาก่อนเนี่ยมีให้เลือกนะครับนะเป็นเทมไฟตรงนี้นะครับเด่นๆก็ไต่หอนะครับเนี่ย ไต่หอมี arena ด้วยนะครับ ก็เลือกกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็พยายามทำ Review monster ในนี้เรื่อยๆแล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับคนสวยนะเธอชื่ออะไร อยากรู้จักมันนานให้เดินผ่านไปคงจะไม่รู้ จะเข้าไปทักเธอตอนนี้ คงไม่ดีคงไม่ดีใครจะมองว่าเราจะชู้เกินไปหรือเปล่า ก็เพียงแต่จ้องมองกันละลาย อยากได้เป็นเจ้าของต้องทำยังไง แต่เธอไม่